มาเด้อพี่น้องตำบักแตงเนาะค่ะเนาะ
เลยค่ะ ตำบักแตงนะคะเนาะแล้วเราก็จะฝานบักแตงซอยบักแตงลงไปนะคะ นี่แม่ค้าเก่าเนาะสู ซอยมันลงเลยนะคะซอยมันลงซอยมันลงไปเลย มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย ไม่เปิดแล้วก็ไม่ต้องไม่เปิดเลยนะ <laughs> อย่างวะ นี่แน่นี่แน่ ซอยลงนะคะทุกคนค่ะวับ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  แม่ค้าเก่าเนาะสูซอยแบบมืออาชีพนะคะเนาะ นี่นะคะเล็บมือนางนะคะ วับ อุ๊บแบบใดนี่กินไปจนสิเบิดล่ะ
ลืมกดอัดแหม่ สัว สติบ่ยั่งอะเด้อ ว้าว แล้วมีทีเด็ดนะคะ เล็บมือนางค่ะ โอ้คือสิคำใหญ่แท้แม่ แคบหมูค่ะทุกคน นี่นะคะ ยี่ห้อ มีปูแป้นด้วยทุกคน ปูแป้น คำสุดท้ายพี่น้อง สิไปละอิ่มละแล้วมันก็เบิดละพร้อม ไปเลยเลยค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ